สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วิดีโอรีวิวจะเป็นการรีวิวตัว บาร์คู่นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียก Equalizer นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะใช้ในการเล่นอกล่างนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ชายจะเอาไว้เล่นอย่างนี้กัน หรือว่าเอาไว้เล่นหลังแขนนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นหัวไหล่ได้ด้วย ถ้าสมมุติว่าเราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ พวกเพจที่เขาเล่น street workout หรือเล่นบาร์คู่ครับ ก็คือมันจะเป็นท่าที่ใช้แบบเล่นแบบพวกน้ำหนักตัวครับบางคนก็เล่นไหล่ได้ บางคนที่แบบเก่งมากๆก็อาจจะแบบจับบาร์แล้วก็ขาชี้ฟ้าได้เลยนะครับว่าเล่นหัวไหล่เล่นอะไรได้หลายๆท่าเลย ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ครับผมซื้อมาจากเพจ บาร์คู่-บาร์เดียวพกพานะครับ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะซื้อจาก Lazada ปกติผมซื้อของ Lazada เป็นหลักนะครับ แต่ว่าพอเราไปเปิดดูมันมีเป็นยี่ห้อ Rebirth นะครับ Rebirth Equalizer ซึ่งมันราคาก็ไม่ได้แพง 1,500 1,600 1,700 อะไรประมาณนี้ครับ ราคาจะวิ่งอยู่ประมาณนี้มีหลายร้านขายอยู่ แต่ปัญหาคือร้านพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีคอมเมนต์ประมาณว่าบาร์มันเตี้ยไป ฐานแคบโครงเคงไม่มั่นคงเป็นของแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือคอมเมนต์มันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าซื้อ เพราะว่าเงินมันก็พันกว่าบาทใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีอีกยี่ห้อหนึ่ง Domyos นะครับ DOMYOS นะครับ ก็ตัวนี้ผมไปดูรีวิวในเน็ตมาก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แต่มันติดปัญหาเรื่องราคาค่อนข้างแพงนะครับ พอไปดูเช็คดูในเว็บหลักของ Decathlon ก็ตัวนี้มันแค่ 1,500 เอง แต่ว่าใน Lazada เขามาบวกเพิ่มเกือบเท่านึงนะครับ ก็เลยไม่กล้าซื้อ อันนี้ผมก็เลยไปดูในเพจใน Facebook นะครับ ก็จะมีของบาร์คู่-บาร์เดียวพกพาของเจ้านี้เขาจะมีทั้งเพจ Facebook ทั้ง YouTube ด้วยเลย ก็คือเจ้าของเพจเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบเล่นพวก Street Workout เล่นบาร์คู่ เล่นบาร์เดี่ยวอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเป็นคนที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าใครเคยเห็นอาจจะเคยเห็นว่าไปออกเกมพันหน้าด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์เราก็น่าจะซื้อกับแบบคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือเก่งอะเนาะ เราก็ไปซื้อมานะครับ ซึ่งตัวนี้เจ๋งมากเลยก็คือ เขาบอกว่าพอซื้อปุ๊บเขาจะแถมเหมือนวิดีโอสอนการออกกำลังกายด้วยบาร์คู่ด้วยนะครับ ซึ่งพอผมซื้อมาถึงปุ๊บมาถึงบ้านผมปุ๊บผมก็ทักไปหาทาง inbox นะครับเขาก็บอกว่ามัน เขาก็ดึงเข้าเพจ Facebook อีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นมีวิดีโอการสอนการออกกำลังกายด้วย บาร์คู่นะครับ ซึ่งมีวิดีโอให้ดูเต็มไปหมดเลย ก็ดีมากนะครับ เพราะว่าปกติเราก็จะคิดว่ามันเอาไว้เล่นแค่อกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับผมซื้อมาในราคา 1,650 บาท บวกค่าขนส่งอีก 250 บาท เป็น 1,900 นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวราคาถูกสุดเลย มันจะมีแพงกว่านี้อีก ก็คือเป็นตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่ามีโฟมที่จับไม่ให้มือด้านนะครับ บวกอีก 200 เป็น 1,850 แล้วก็ตัวแพงสุดก็จะเป็น 2,100 บาท มันก็จะเป็นท่อเดียวแล้วก็ดัดโค้งมาครับ จะไม่ใช่งานเชื่อมแบบที่ผมซื้อมานะครับ ก็ตัวนี้ข้อดีโดดเด่นนะครับ ก็คือมันมีความสูงที่ 95 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความกว้าง 65 เซน ซึ่งข้อดีของมันที่บอกมันสูงนะครับ ก็คือเวลาเราเล่น dip หรือเล่นอะไรครับ ขามันจะไม่ถึงพื้นก่อน ก็ถ้ามันเตี้ยมากเวลาเล่นมันก็จะเล่นลำบากเพราะขามันจะโดนพื้นซะก่อนที่เราจะ dip ลงไปสุดนะครับ แล้วก็มีฐานค่อนข้างกว้าง เวลาเราเล่น dip เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยโคลงเคงซ้ายขวาถ้าเทียบกับอันที่ฐานค่อนข้างแคบนะครับ แล้วตัวนี้ก็ เหล็กหนา 3 มิลนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นงานเชื่อมนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นท่อข้างบนเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็มีเสา2อัน มันก็จะมาเชื่อมติดกัน แล้วก็มีเหล็กดาม2อันนะครับ ด้านบนเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ มีจุกยางอยู่2ข้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นท่อตัดนะครับ มันก็อาจจะมีความคม เขาก็อาจจะหุ้มยางมาให้ ซึ่ง มันก็อาจจะลดการเกิดอุบัติเหตุไปบาดถูกนะครับ ก็จากที่ผมเช็คสภาพดูนะครับ ก็อันเนี้ยแข็งแรงทนทาน แล้วก็วางโครงสร้างมาดีนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะมี ข้อด้อยนิดหน่อยตรง การทำสีนะครับ ก็อาจจะแบบว่ามันเป็นทำพ่นสีมาเงาๆครับ เวลาจับมันสีมันอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะแบบเหมือนกับว่าบางส่วนก็ เรียบๆมันๆ บางส่วนก็ขรุขระบ้าง เหมือนบางทีสีมันไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีสะเก็ดงานเชื่อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับ เนื่องจากโครงสร้างแข็งแรงมาก แต่ว่าโอเค อันนี้เขาอาจจะไม่ได้ผลิตมาจากโรงงานนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้เนียบมาก ก็อันนี้ก็ผมเคยลองเล่นที่มันแบบเป็นแบบมาตรฐานนะครับ มันก็อาจจะเป็นแบบเขาจะทำเป็นเหล็กแบบเขาเรียกอะไรผิวสากๆเลย ก็คือมันจะแบบสากทั้งอัน มันจะไม่มีส่วนมันส่วนเงาครับ เวลาจับก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกๆ แต่อันนี้คือพอจับแล้วอาจจะรู้สึกแบบบางส่วนเรียบบางส่วนไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะให้เกิดความรู้สึกแปลกๆ แล้วก็ นอกนั้นก็ถือว่าโครงสร้างอะไรแข็งแรงดีหมดนะครับ ก็ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะครับ มีจุดเหล็กเสริมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงขาด้านล่างนะครับ ก็จะมีเหล็กเสริมเหมือนกัน เพื่อความแข็งแรงนะครับ มีจุกยางหุ้มหมดเลย ก็ถามว่ามันคุ้มกับเงินไหม ผมก็บอกว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราซื้อมาแล้วเราเล่นได้โดยที่แบบมันไม่มีปัญหาอะไรแข็งแรงแล้วก็เล่นได้ดีครับ มันก็ไม่ใช่ประเด็นมากครับ เรื่องของ ความเรียบร้อยเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างตัวจุกยางเนี่ยก็แบบอาจจะสภาพไม่ค่อยดีมันอาจจะสึกๆหน่อยแบบไม่ค่อยใหม่อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็อาจจะมองข้ามได้ถ้าเรามองเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็การใช้งานเป็นต้นนะครับ เพราะว่านอกจากที่เราได้อุปกรณ์มาแล้วเขายังมีคลิปวิดีโอสอนด้วยทำให้เราแบบได้ความรู้เพิ่มด้วยเพราะเมื่อก่อนเราจะคิดว่ามันไว้เล่นอกได้อย่างเดียวนะครับ แต่พอเรามาดูเราถึงรู้ว่าเอ้ยมันเล่นได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ แบบสำหรับคนที่ออกกำลังกายในห้องก็แค่บาร์คู่คู่เดียวก็สามารถเล่นได้หลายส่วนค่อนข้างมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะแปะเพจFacebook แล้วก็เพจ YouTube ของบาร์คู่-บาร์เดียวพกพาไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามหรือดูได้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็โครงสร้างดีแข็งแรงราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับจะส่งประมาณ1อาทิตย์อาจจะที่ผมสั่งดูนะครับ แล้วก็เพจนี้ทางแอดมินเวลาถามไปก็ตอบค่อนข้างดีนะครับ สุภาพแล้วก็ ค่อนข้างดูแลดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ